ซื้อเสร็จแล้วจ้ะร้านนึง บ้านนี้สิไปต่อร้านเอเชียจ้ะ ไปดูกันเลย หิวกันเหรอ
Was machst du denn?
บัตรได้อันแฟนฝรั่งก็เลยได้เช่าขายส้มตำจ้ะ สวัสดีจ้า วันนี้ก๊อฟก็ได้เลิกไปซื้ออาหารนะคะ <laughs> ไม่ใช่เลิกหรอก จะวันนี้จะไปซื้อของสองที่นะคะ ที่แรกก็จะเป็น <coughs> ซูเปอร์ของเยอรมันนี่แหละค่ะ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นร้านเอเชียที่เราเคยไปครั้งก่อน เพราะว่าของที่ซื้อมาครั้งก่อนมันหมดแล้ว มันมันไม่หมดหรอกค่ะ มันเหลือบางอย่างพวกเส้นขนมจีน พวกพริกพวกอะไรก็หมด <coughs> ก็เลยจะต้องไปซื้อมาตุนไว้ ปกติก็ไปซื้อมาไว้ว่าให้มันกินได้หลายอาทิตย์หน่อย พอพอมันเริ่มหมดค่อยไปอีกทีนึง แต่วันนี้ก็จะต้องรีบทำเวลาหน่อย เพราะว่าไปสองที่เด็กสองคนก็อยู่กับพ่อเขา แต่ว่ากลัวไอ้ตัวเล็กมันจะอาละวาด <laughs> เพราะว่าแม่ไม่อยู่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะซื้อเสร็จแล้วจ้ะร้านนึง บ้านนี้สิไปต่อร้านเอเชียจ้ะ ไปดูกันเลยทำอะไรลูก ฮะ ทำอะไรกัน มาม่ายังไม่ได้เก็บเลยนะลูก เดี๋ยวมาม่าเก็บของก่อน หิวกันเหรอ
Was machst du denn?
เดี๋ยวค่อยเก็บของออกก็ได้ลูก เดี๋ยวค่อยเก็บออก มันมีขนมอยู่มาม่าซื้อขนมมาให้อยู่
ตรงไหน
ตอนนี้ก็จัดของออกจากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมาบ้างวันนี้นะคะซื้อมาเทื่อก่อนก็อยู่ได้ประมาณสี่อาทิตย์กว่าๆเนาะค่ะ เพราะว่าของเริ่มหมดแล้วก็ไปซื้อมาตุนไว้อีก แล้วก็ที่ซื้อมา เทื่อละหลายแน่จักหน่อยก็คือ บ่อยากขับรถไปดู ไปวันนี้ไปได้วุ้นเส้นห่อใหญ่มานะคะ แต่ก็จำราคาไม่ได้ อาจจะประมาณหกยูโรกว่าๆค่ะ แล้วก็จะมีเส้นขนมจีน มีเส้นขนมจีนมาด้วย มีเส้นไอ้หมี่เหลือง เส้นอูด้ง อย่างเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นขนมจีน วันนี้ก็ไปเอามาสิบห่อ สิบห่อแล้วมันมีโปรโมชั่นเขาแถม ถ้าซื้อสิบห่อแล้วแถมอีกหนึ่งห่อค่ะ เพราะว่า ก็เป็นคนชอบกินส้มตำแล้วกินเออชอบกินส้มตำแล้วก็กินตำขนมจีนมากๆเลยเพราะว่าอีหยังมันบ่จ้ะเพราะว่า เป็นลูกแม่ค้า แล้วตัวเองก็เคยขายตำส้มจ้ะขายตำส้มอยู่อุดรแต่กี้ถ้าถ้าคนรู้จักก็จะว่าร้านโจ้ส้มตำจ้ะเฮ็ดกอบซอยพี่แล้วขายจ้ะ ก่อนที่จะได้มา สามีฝรั่ง กะเป็นแม่ค้าตำส้มมาก่อนจ้ะพัดได้อันแฟนฝรั่งก็เลยได้เช่าขายส้มตำจ้ะแต่ว่ามาตำกินอยู่อันเมืองนอกต่ออีกจ้ะมาตำ มาตำกินอันนี้นะตำกินเองบัดนี้บ่ได้ตำขายมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเฮาเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือ ปลาร้า ตำบักหุ่งจ้ะ ขาดบ่ได้อีหลีเพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดเราจ้ะ ถ้าบ่ได้กินตำบักหุ่งนี่โอ้ย สิแม่นนั่นกลับบ้านเฮาเลยจ้ะบ่อยู่ดอกอันเมืองนอก เพราะว่าแฟนนั่นต้องบอกแฟนเลยว่าถ้าให้มาอยู่เมืองนอกนะฉันต้องได้กินตำบักหุ่งเด้ ได้กินอันปลาร้าใครอยู่อันเพิ่นอันบ่อันบ่บ่ห้ามเฮานะเวลาเฮาอัน สิกินอาหารบ้านเฮาก็คือโตเราเราก็มักอาหารไทยคือกันจ้ะมักอาหารไทย จ้าบัดนี้ก็มาเบิ่งตัวว่าได้อิหยังมาแน่ได้อัน กระเทียมจ้ะกระเทียมเอาไว้มาใส่ก๋วยเตี๋ยวได้มาสองกระปุก แล้วก็มีกะปิ มีกะปิมาด้วย แล้วก็พริกแกงอันนี้เป็นพริกแกงอันเขียวหวานจ้ะพริกแกงเขียวหวานได้พริกแกงเขียวหวานได้พริกแกงมัสมั่น ได้พริกแกงแดง ก็จะมีได้ซอสอันนี้ซอส ซอสหอยนางรมซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวได้มาอีกได้น้ำปลาน้ำปลามาน้ำจ้าน้ำปลาแล้วก็ ปลาร้าเอามาเทื่อนี้ก็เอามาอีกสองขวดกับพ่อจ้ะ แล้วก็มีพวกกะทิเนาะกะทิจ้ะกะทินี่ อ๋ออีกอย่างหนึ่งจ้ะอันนี้ภูมิใจนำเสนอภูมิใจนำเสนอเลยค่ะพริกแห้งพริกขี้หนู ได้มาสองห่อ เพราะว่าอย่างว่าที่ พริกแห้งที่เอามาจากเมืองไทยมันหมดแล้ว ก็กะว่าจะเอามา คั่วแล้วก็ตำหรือไม่ก็ใช้เครื่องปั่นทำเองค่ะ แล้วก็ไปได้ขนมอันนี้มาน้ำจ้า ขนมอันนี้ กินตอนสมัยเด็กหน่อยจ้ะแซ่บหลายไปเห็นมากก็เลยได้มาจ้ะ ได้อันนี้มาด้วยสาหร่ายนะคะสาหร่าย แล้วก็มีสาหร่ายแบบนี้เจ้าบักสาหร่ายเถ้าแก่น้อยมาให้ลูกสาวจ้ะเพิ่นมากิน ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้ค่ะ ทาโร่ชอบชอบทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งต่อนะจ๊ะมาดูเดี๋ยวมาดูต่อเลยว่าได้อะไรมาบ้างอันนี้ก็เป็น <laughs> นี่จะเป็นหมูยอหมูยอซอขอนแก่นกุนเชียงด้วยนะคะกุนเชียง แล้วก็มี ไส้กรอกอีสาน คนอีสานขาดไม่ได้เลย แล้วก็มียำ สาหร่าย แผ่นเกี๊ยวเอามาห่อเกี๊ยวให้ลูกสาวจ้ะ แล้วก็มี ทอดมันปลาอันนี้ก็แซ่บจ้ะเอาทอดเรากินกับน้ำจิ้มไอ ไอ้น้ำจิ้มอีหยังก่อนน้ำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่จ้ะอันนี้แซ่บ ลูกชิ้นเล็ก ปูอาด แล้วก็มีลูกชิ้นรวมจ้ะอันอันนี้อันแบบนี้ดีเวลาเฮามาเฮ็ดไอ้ฮอตพอตมาเฮ็ดไอ้พวกสุกี้ ปิ้งย่างนี่แซ่บจ้ะอันอันอันนี้แซ่บ แล้วก็ไปได้อัน ลูกชิ้นเนื้อมาลูกชิ้นเนื้อมาจ้ะ ว่าจะเฮ็ดเองอยู่แต่ว่าบ่ทันมีเวลาเฮ็ดเองจ้ะแล้วก็ เขาเอิ้นว่าอิหยังลูกชิ้นปูปูอิหยังสักอย่างหนึ่งอะจ้ะ รู้สึกว่าเพิ่นสิพากันอันเปลี่ยน เปลี่ยนอันห่ออันนี้ใหม่นะ แล้วก็สิเป็น อันนี้ โรตีสำเร็จรูปอันนี้อร่อยจ้ะอันนี้อร่อยมาก เอามาทอดแล้วกินกับนมข้นนะคะ แล้วก็กุ้งอีกสองห่อนะคะ ไปได้ปลาหมึกมารู้สึกจะหกยูโรกว่าๆ ขนุนแช่แข็ง ลูกสาวคนโตชอบ แกจะเอามากินกับไอ้พวกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีพริก พริกวันนี้ได้มาหกห่อ ได้มาหกห่อนะคะหกห่อเอาไว้ตำส้มตำ แล้วก็มีซาลาเปา อันวันนี้ของเราเอาได้ไส้เผือกมานะคะ อันนี้อร่อย แซ่บจ้ะ อันนี้แซ่บ ก็มีพวกเห็ดเนาะค่ะ เห็ดต่างๆ เห็ด เห็ดเข็มทอง เห็ดอันนี้ เห็ดเห็ดอย่างเห็ด เห็ดเข็มทองกับเห็ดอย่างจักอย่างเลยจ้ะ จำชื่อมันบ่ได้ แล้วก็ได้ผักชีมา ผักชีแล้วก็โหระพานะคะ ผักชีนี้กะว่าจะเอามาตัดรากมัน แล้วก็จะลองปลูกดู อะไรลูก ป้าป้าเหรอ เนี่ย แล้วก็ได้ถั่วงอกมาสองห่อนะคะ ว่าจะเอามาทำปอเปี๊ยะ แล้วก็จะมีเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ เต้าหู้หลอด เอามาทำแกงจืด แล้วก็ปิดท้ายด้วย ผักกวางตุ้งไหม เขาเรียกผักกวางตุ้งไหม อ้อ ลืมไปอีกอย่างค่ะ อย่างหรือสองอย่าง นี้ เขาเรียกว่าอะไรวุ้นมะพร้าว อันนี้อร่อยค่ะ เอามากินกับโยเกิร์ต แล้วก็พริกในน้ำมัน อันนี้แซ่บจะเอามาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บอีหลีค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ครบก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าของที่เราซื้อมาตุนในวันนี้นะคะ มันจะอยู่ได้กี่อาทิตย์ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ